สวัสดีค่ะ Weekly C3 กับ C วันนี้นะคะ จะชวนคุณผู้ชมมาคิดตามกับข่าวไอทีที่ C กำลังจะนำเสนอหลังจากที่ C บอกว่า 50 ปีข้างหน้าคนอาจจะมี Barcode แปะอยู่ที่หน้าผาก แต่ว่าล่าสุดค่ะเขาบอกว่ามีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะเขาชวนให้เรากิน Barcode เข้าไปในท้องของเราเลยทีเดียวนะคะ Barcode รูปแบบนี้เขาเรียกว่า RFID ค่ะ ซึ่งนี่นะคะคือนักศึกษาจากวิศวกรรมการออกแบบจาก Royal College of Art ที่ลอนดอนค่ะมิสเตอร์ฮันส์นะคะเขานำแถบ Barcode ไร้สายแบบชนิดกินได้ ผสมลงไปกับอาหารเลยค่ะ แล้วก็สามารถอ่านค่าได้ด้วยการสแกนไปที่ตัวอาหาร ว่าง่ายๆ ถ้าไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตซื้ออาหารตอนจ่ายเงินต่อไปก็คงไม่ต้องใช้เครื่องสแกนไปที่แถบ Barcode แล้วก็คือสแกนลงไปที่อาหารนั่นเลยค่ะ เพราะว่า Barcode ที่นายฮันส์บอกนี้นะคะเป็นสารผสมลงไปในอาหารที่เรามองไม่เห็นจ่ายสตางค์ปั๊บไม่ต้องพลิกสินค้าสแกน Barcode แล้วสแกนที่ตัวอาหารเลยช็อตเด็ดอยู่ตรงที่ว่าเวลาที่เรานำอาหารเนี่ยไปปรุงแล้วนำมารับประทาน ถ้าเกิดว่าเราใช้จานที่ติดเครื่องอ่าน Barcode ชนิดนี้ ถ้าจานนี้มีจอเล็กๆ หรือว่ามีลำโพงนะคะ มันจะสามารถบอกเราได้ว่าสิ่งที่เรากำลังกินเข้าไปนั้น ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ปลูกหรือผลิตมาจากที่ไหน รวมไปถึงควรรับประทานมากน้อยแค่ไหน ส่วนลงลึกลงไปอีกกว่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าอาหารเนี่ยมีวัตถุดิบที่เราแพ้มันจะเตือนเราก่อนที่เราจะกินเข้าไปด้วยค่ะ แม้แต่ฟังดูแล้วก็แปลกๆเหมือนกันนะคะที่จะให้เรากิน Barcode จากอะไรก็ไม่รู้ลงไปที่ท้องค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ายืนยันได้นะคะว่าอันนี้เนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ กระเพาะเราจะย่อยออกมาในรูปแบบธาตุเงินที่น้อยกว่าที่มีในน้ำประปาซะอีกค่ะ เทคโนโลยีบางอย่างนี้นะคะก็เป็นเทคโนโลยีที่อาจจะทำให้ง่ายต่อการใช้งาน แต่ว่าพอมาดูจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะบางทีก็อาจจะส่งผลบางอย่างก็ได้ บางอย่างล้ำสมัยแต่ไม่ work ค่ะ ปิดท้ายที่คลิปนี้ดีกว่านะคะเป็นคลิปน่ารักน่ารักที่อยากให้คุณผู้ชมได้รับชม เพราะว่าเป็นคลิปที่มีคนดูมากกว่า 10 ล้านวิวค่ะ โถ น่ารักจริง ๆ เลยนะคะ ลงไปไม่นานนะคะก็มีคนดูมากกว่า 30 ล้านวิวนะคะสำหรับคลิปแมวกอดลูกตัวเองนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของ Weekly C3 แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ